สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel สำหรับ EP นี้นะครับ แอดหนุ่มสุพรรณลุงแป้น แอดบัวคำศรีแล้วก็ยังมีหวยซองที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องราวนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ลุงแป้นนะครับ อีกหนึ่งแนวทางนะครับที่เชฟก็ติดตามให้เกือบจะทุกงวดเลยนะครับสำหรับแนวทางจากลุงแป้นนะครับ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ แต่ก็ถือเป็นแนวทางที่ดีนะครับ 839 93 82 51 96 นะครับสำหรับงวดนี้ ส่วนใครที่ลุ้นเลขท้าย 3 ตัวรางวัลลอตเตอรี่นะครับ ก็จะมี 920 511 นะครับ เป็นชุด 3 ตัวล่างให้ได้ลุ้นกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ 839 93 82 51 และ 96 นะครับ ส่วนเลขท้าย 3 ตัว 920 511 ต่อกันที่แอดบัวคำศรีนะครับแอดบัวคำศรีปี 67 ก็ถือว่าสูตรเดินดีทีเดียวนะครับ หลายๆ งวดนี้ก็ให้โชคตรงๆนะครับสำหรับงวดนี้แอดบัวคำศรีนะครับ ปล่อยแนวทางมาที่ 280 791 80 91 และ 83 นะครับ 280 791 80 91 และ 83 นะครับแอดบัวคำศรีนะครับ มาต่อกันที่อาจารย์คมนะครับ อาจารย์คมงวดนี้ 2 หางเหมือนเดิมนะครับ 980 352 นะครับ 980 352 นะครับ แนวทางจากอาจารย์คมหรือว่าแอดคมนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางจากหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักนะครับ เชฟก็นำเสนอเพียงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถการันตีได้ 100% นะครับว่าสำนักไหนจะมา 100% นะครับ เพราะว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นเพียงการคาดเดาและก็การคำนวณเท่านั้นนะครับ มาดูที่อาจารย์บุญรอดนะครับ 83 85 86 39 59 69 089 083 085 895 095 195 นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากอาจารย์บุญรอดนะครับนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ อันนี้ก็ ถือว่ามีชุดสวยๆหลายชุดอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น 095 195 895 นะครับ มาดูกันที่แนวทางตัวเลขของ อาแปะลงสีนะครับ เลข 16 พฤษภาคมนะครับ 3 ตัวบนนะครับ 952 950 นะครับ 2 ตัวล่าง 37 38 นะครับ ใครที่ติดตามใบนี้อยู่นะครับ ก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับสำหรับเลขอาแปะลงสีนะครับ 952 950 37 แล้วก็ 38 นะครับ มาถึงแนวรัฐบาลไทยของเฮียนันนะครับ ใครที่ติดตามแนวทางของเฮียนันนะครับงวดนี้เลข ชุดเดียวนะครับมาแล้วนะครับ 3 ตัว เม็ดเดียวนะครับ ก็เป็น 966 นะครับ 966 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวเม็ดเดียว 95 95 นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากเฮียนันนะครับ มาถึงแนวทางจากเอาให้รวยนะครับ เอาให้รวยเด่นหลักร้อยนี่ก็จะเป็น 3 9 และ 5 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวที่จับคู่ให้ก็จะมี 33 36 39 30 แล้วก็ 31 นะครับ ใบนี้นะครับคำชะโนดนะครับและหลายท่านนี่ก็ได้โชคจากใบนี้กัน ก็ต้องบอกว่าเกือบจะทุกงวดเลยนะครับ ไม่ค่อยจะพลาดนะครับสำหรับแนวทางใบนี้นะครับ ของคำชะโนดนะครับงวดที่แล้วก็ 7117 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าแทบจะทุกงวดเลยนะครับ งวดนี้ใครชอบวิ่งรูดนี่เด่น 5 เลยนะครับ ชุดเด่นนะครับ 30 50 90 37 57 แล้วก็ 97 นะครับ ชุดรอง 31 36 51 56 91 96 38 58 และ 98 นะครับ ชุด 3 ตัว 6 30 6 50 6 90 337 357 397 นะครับ มาดูกันที่ลาภผลพูนทวีนะครับ แล้วก็มาวิ่ง ดูที่ลาภผลพูนทวีก่อนนะครับสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะครับ ตัวเด่น 1 7 และ 9 นะครับ ตัวเด่น 1 7 และ 9 โอ้ก็เรียกได้ว่าสวยทั้ง 3 ตัวนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ จัดคู่แล้วที่ 1 2 1 3 1 5 7 2 7 3 7 5 9 2 9 3 9 5 นะครับ ส่วนม้าวิ่ง 0 5 6 5 1 0 5 เม็ดเดียวนะครับ ล่าง 82 และ 89 นะครับ เอาละครับมาถึงพระเอกของคลิปนี้นะครับ เลขที่หลาย ๆ ท่านรอคอยนะครับแอดหนุ่มสุพรรณ นะครับ หลังจากที่ตอนต้นปีนี้โอ้โหเดินดีมากๆนะครับ เข้าติดต่อกัน 5-6 งวดเลยนะครับ มาหลุดงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนี่หลุดนะครับ งวดนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่า นะครับมีหลุดงวดที่แล้ว งวดนี้ต้องกลับมาแก้ตัวนะครับ แนวทางงวดนี้เด่น 9 และ 0 นะครับ เด่น 9 และ 0 จับคู่แล้วที่ 91 92 และ 93 01 02 และ 03 นะครับ 3 ตัวเม็ดเดียว 3 9 2 3 9 2 นะครับแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ เอาละครับเชฟจะมาปิดท้ายกันที่ 2 ใบจากเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ช่วงนี้เสือตกถังกลับมาแม่นนะครับ กลับมาแม่นเข้าติดกันหลายงวดเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ นะครับ ดูดีๆ อาจจะมีโชคนะครับสำหรับเสือตกถังนะครับ ก็มี 2 ใบมาฝากนะครับ 2 ใบมาฝากนะครับ สองใบนี้ก็จะเป็นแบบ ชุดแบบดั้งเดิม แล้วก็รุ่นมีโชคนะครับ ลองดูนะครับ ชอบชุดไหนใบไหนก็ตามใบนั้นนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับชุดด้านซ้ายนี่ก็จะมีตัวเด่นให้ด้วยนะครับ เด่น 0 0 6 4 6 6 0 6 4 นะครับ ส่วนชุดด้านซ้ายนี่ก็เป็นชุดแบบดั้งเดิมนะครับงวดที่แล้วเข้านะครับ ในชุดแบบดั้งเดิมนี้ นะครับ เอาละครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้เชฟก็หวังว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขที่เชฟนำเสนอ จะเป็นข้อมูล แนวทางตัวเลขที่ให้โชคสำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ